ครับ ตอนนี้กำลังตามผู้ใหญ่บ้านวังหินนะครับ ไปบ้านหลังที่งูเข้านะครับ เป็นงูจงอางขนาดสี่เมตรนะครับ จับรายวันครับ ที่นี่อีก บ้านวังหินนะครับกำลังเข้าไปช่วงตีนเขาครับตีนเขาของบ้านวังหินครับ ขึ้นรถไปก่อนนักข่าวขออยู่ข้างนอกก่อนนะครับ ให้ผู้ใหญ่บ้านก็ไปเรียกเจ้าของบ้านก่อน เพราะว่า หมาเยอะมากเลยครับ พบอยู่เนี่ย ที่เข้ามารายวันเนี่ย เป็นงูชนิดเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ตัวตัวตัวเมื่อคืนนี้เป็นอะไรงูเห่า
โอ้เป็นงูเห่า
อ่า
ที่เห็นก่อนหน้าเป็นจงอาง
ใช่
เป็นจงอาง
สองสองตัวใหญ่ในจงอาง
แล้วอย่างนี้คือยังยังวิตกกังวลไหมครับว่าจะเข้ามาอีก
ยังวิตกอยู่
เพราะมันเข้ามาทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เนี่ย คืนนี้ก็ยังยังยังคุยกันอยู่เมื่อกี้ว่า คืนนี้ก็ยังวิตกอยู่กลัวมันจะเข้ามาอีก
อ๋อ
ต้นมาสามวันติดแล้ว
โดยโดยรอบบ้านก็
ใช่
สะอาดนะเนาะไม่มี
รอบบ้านก็ไม่ได้ลกก็
ไม่ได้รกอะไรเลย
ใช่
อยู่แบบโล่ง
แต่มาสามวันติดอ่ะก็ยังยังยังวิตกอยู่
ๆอ๋อ
ที่ทำไม่ได้น้องหมาพวกนี้นะเออหมามันเข้ามาหมาเห็นก่อนหมามันเห่า
อ๋อ ไอหมา หมาเห่าก่อน
อ่าช่วงตัวใหญ่ที่
ครับ ตัวแรกเข้ามาทางไหนนะครับ
เข้ามานี่ครับ
เข้ามาทางนู้น
เข้ามาเข้านี่ครับ
แล้วก็เข้ามานี่
ใช่ครับ
เข้าเข้ามาตรงนี้
ใช่ครับเข้าไปใต้ตู้เนี่ย
ช่วงประมาณ
ใต้ตู้
อ๋อ เข้ามาตรงตู้เย็นเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
สี่เมตร
สี่เมตรกว่า โอ้โห แต่ละตัวยาวขนาดนั้น
ครับ
แล้วตรงนี้ดูบ้านก็ไม่น่าจะมีงูเนาะ
ใช่
แล้วมันเข้ามารายวันเลยเหรอครับ
ครับ เข้ามาสามวันติดก็สามคืนติดก็
สามคืนติด
ครับ
แล้วก็กังวลว่าคืนนี้เราจะเข้าอีก
ใช่คืนนี้ยังยังยังกังวลกันอยู่ว่านี่ถ้าท่านถ้าไม่ได้ช่วยหมาช่วยคอยดูนะเจ้าของจะไม่รู้หรอกเพราะมันเข้าตอนดึก
อ๋อ อ๋อครับ
เพราะตัว
ทีมาทีมาทีมาเอาอันนี้ออกครับเอาอันนี้ออกเอาตู้เย็นออก
ลาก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 ตู้เย็นออกเลย
ใหญ่กว่ายางอีก
โอ้โห
ใหญ่เลยโอ้เลอะเลยใหญ่กว่าสายยางอีกอ่ะ
ได้ตู้นี้ตู้เล็กลูกเล็กอีก
นี่ต้องเอากี่หัวแล้ว
ตู้เล็กดึงเลย
เออเบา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 โอ้ ยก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 หน่อย
ยกข้ามมา
ยกขาฝั่งนี้ขึ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นเย็นพี่โอ้โหเนี่ยนี่เอาเรื่องเลย
โอ้ก็สู้เฮ้ย
เอาเรื่องเลย
สู้สู้
เรื่องเรื่องเรื่องสู้ครับสู้แต่ที่เจ็บที่นี่ที่เจ็บไม่เอาไม่เอาใจเย็น
อืม
เออถ้าดิ้นดิ้นเก็บยาวก็
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
มันดิ้นไม่มีรัดมือ
ใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอาใจเย็นมาถุงมาครับ
ต่อปุ๋ยอ่ะแล้วต่อปุ๋ยลูกใหญ่อ่ะ
โอ้ก็สู้แล้วดูเลย
ฮะ
ใหญ่มี
เอาเชือก
ไม่เอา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 ไปฆ่าหรอก
เฮ้ยถุง
ถุงสอบปุ๋ยอยู่
ไปปล่อยไปปล่อยใจเย็น
เอาเอาถุง
ไหนอ่ะ
ใจเย็นไม่เอา
ปุ๋ยใหญ่ดิ
สอบปุ๋ยอ่ะ
เอาถุงเอาถุง
แชมป์ไปเอาอยู่ที่ไม่ไปเคี้ยวให้ก่อน
เอาไปปล่อยไปปล่อยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไป
โอ้ยดูหางยาวไม่ใช่น้อยนะผู้ใหญ่เนี่ย
อืม
โอ้ย
โหกระสอบใจไม่มีกระสอบปุ๋ยสิบห้าสิบห้าแข็งแข็งแรงหน่อยอะ
อันนี้ก็พอแล้ว
โอ้ยเหนียวเหนียวเหนียวนะถ้าไม่เหนียว
มาเลยนะเดี๋ยวนะ
วันวันนั้นก็เห็นไปจับอยู่เห็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
แชมป์เอาไปช้อนช้อน
โพสต์อยู่
ใจเย็นใจเย็นเปลี่ยนมือ
เดี๋ยวลงแล้ว เดี๋ยวปลุกปากก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ก่อนแต่มัดมัดก่อนพยายามจับลงไว้
ต้องสวมอีกชั้นหนึ่งก่อนนะ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ลูกนี้ใหม่อยู่
จับลงดิจับครัวลงดิ
สี่เมตรห้าเมตรแล้วมั้งเนาะ
ผู้ใหญ่ลองนอนวัดดูที่เขย่ากัน
เบิร์ดเรามานอนดูดิ
ฮะ
เบิร์ดเรามานอนวัด
เนี่ยลุงนั้นนะลุงนั้นดีดีกว่านะลุงนั้นนะที่ออกเนี่ย
แล้ว
เทออกเลยเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออเทเลยนั่นแหละเออเนี่ย.